วันนี้ขวัญบอกข่าวดีสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของตึกในจังหวัดพิจิตรค่ะทำเลดีดีนะคะ อยู่ใกล้ห้างแมคโครค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตรงนี้นะคะคือถนนสี่เลนค่ะ แล้วอยู่ใกล้กับบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ สถานที่ที่คนฮิตกันมากที่สุดในจังหวัดพิจิตรค่ะ ถ้าโอนก่อนสิ้นปีนี้มีดียังไงมาฟังขวัญกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ เฉพาะค่าจดจำนองนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นของคุณแล้วนะคะ ฟรีทันทีค่ะตึกนี้นะคะ สามจุดเก้า ล้านบาทนะคะ ถ้าค่าจดจำนองอย่างเดียวเนี่ยนะคะ ก็ สามหมื่นเก้าพัน แล้วนะคะ ตรงนี้ขวัญให้คุณฟรีเลยค่ะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ค่าอากรสแตมนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ฟรีเหมือนกันค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ ข่าวดีนะคะของทุกคนนะคะที่อยากมีบ้านมีตึกเป็นของตัวเองนะคะ ค่าธรรมเนียมการโอนจาก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะที่ขวัญกล่าวมาทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ลูกค้าขาปกตินะคะ ตึกในราคา สามจุดเก้า ล้านเกือบ สี่ ล้านแบบนี้ ค่าธุรกรรมต่างๆนะคะ ก็แสนอัพค่ะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าตัดสินใจซื้อวันนี้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างฟรีหมดค่ะ ฟรีค่ะ ฟรีค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ราคาประเมินของตึกนี้นะคะ อยู่ที่ สี่ ล้านค่ะ แต่ขวัญขายลูกค้าในราคา สามจุดเก้า ล้านเท่านั้นค่ะ คุ้มแบบนี้จะหาที่ไหนอีกได้ล่ะคะ อ่ะรีบตัดสินใจมาจองกับขวัญวันนี้เลยนะ